น้องเนี่ยไปตอบคำถามอะไรอยู่ในห้องดำซึ่งคำถามอันนั้นณวันนั้นเนี่ยก็ทำให้น้องได้เข้าไปถึงรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับ
น้องรู้สึกดีใจ เพราะว่ามันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับประเทศลาวเรา เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลาวเราได้เข้า top เนาะ แล้วน้องก็เป็นอ่าชนเผ่าม้งเนาะได้ไปอันเป็นตัวแทนให้กับประเทศลาวเราเป็นตัวแทนให้กับประเทศลาว ซึ่งมันมีเป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจที่ได้อะนะได้เข้า top แล้วก็สิเฮ็ดให้ปีต่อไปเขาเจ้าก็จะเบิ่งประเทศลาวเราหลายๆขึ้น ซึ่งมันเป็นความความดีใจที่สุดเลย แม้แต่ก็ต้องได้ขอบใจมาทางอะนะเอื้อยแพนเพชรพไทยเพิ่นที่เพิ่นได้เป็นผู้อะนะอ่าเบิ่งแยงสนับสนุนทุกอย่างเลย ถ้าบ่มีเพิ่นก็ก็จะบ่สามารถที่จะเฮ็ดทุกอย่างได้และก็บ่สามารถมาฮอดจุดๆนี้ได้เลย
ความรู้สึกเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจแล้วก็ภาคภูมิใจหลายเนาะเป็นเป็นความรู้สึกที่บอกบ่ถูกนะขนหนาวลุกเพราะว่ามื้ออยู่เทิงเวทีที่น้องอยู่เทิงเวทีแล้วได้ยินคำว่าลาวรู้สึกแบบน้ำตากั้นบ่อยู่เลยแบบย้อยออกมาเลยทั้งเบิดทั้งทีมคนทั้งข้างก็น้ำตาย้อยก็รู้สึกว่า ปีนี้พวกเราเปิดประตูลาวได้สำเร็จแล้ว
เจ้าคาดหวังบ่ว่าจะเข้าในฮอบเลิกขนาดนี้
คาดหวังเพราะว่าเราเต็มเต็มเราเตรียมตัวเต็มที่แล้วเราได้อันพัฒนาและก็ได้ซ้อมหลายๆอย่าง แล้วก็คาดหวังว่าต้องได้เข้า
อันรู้สึกดีใจหลายเนาะ ดีใจหลายแล้วก็แบบว่า เป็นตัวแทนของประเทศลาวเราเนาะ เป็นลูกหลานเราภูมิใจที่สุดเลยเนาะบ่มีหยังเปรียบได้เลย เพราะว่าหลานเราเป็นคนที่ว่ามีความสามารถเนาะกล้าหาญแล้วก็กล้าแสดงออกแล้วก็แบบว่า คนจะเว้าจั่งใดก็ตาม จั่งใดก็แม่นลูกหลานเรา เราก็ดีใจหลายๆนี่แหละ
จริงนะน้องเก่งมากต้องขอแสดงความชื่นชมแทนเลยครับ
เจ้า เจ้า
มันมันบอกบ่ถูกมันบอกบ่ถูกมันมันมีคำถามว่าแม่นแท้หวาแม่นแล้วหวาแล้วเห็นน้องย่างออกมาแล้วเลยรู้สึกว่า แม่นแล้วเราเฮ็ดได้แล้วน้องปาเฮ็ดได้แล้วรู้สึกแบบดีใจเพราะทุกมื้อนี้ยังภูมิใจนอกจากว่าน้องเราเปิดประตูลาวได้แล้วเราเห็นความสามัคคีของคนลาวแบบทั้งอยู่ประเทศอเมริกาทั้งอยู่ลาวนะ โดยเฉพาะได้ถือการต้อนรับที่ดีนะเรารู้สึกว่ามันมันหลายกว่าคำว่าเปิดประตูให้ประเทศลาวอีหลีโดย
What do you think? Uh, you in America, in the world stage, and Miss Universe, what do you think?
I think it's fantastic. Everybody was so nice, and especially people in, in America. When I was there, I feel like I'm home. I was like I, I were home because everybody treated me so good, and the beauty in the street, the country, it's beautiful. I and I would love to visit it again.
ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ ขอบใจจากใจเลยเด้อขอบใจพี่น้องชาวลาวอยู่ที่อเมริกา โดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่าม้งเนาะที่ว่าอยู่อเมริกาที่ต้อนรับน้องปาต้อนรับทีมงานได้เป็นอย่างดี พวกเขาซาบซึ้งและก็ดีใจหลายเนาะแล้วโดยเฉพาะคะแนนโหวตที่แบบถล่มทลายอีหลีเนาะอ่าบุญคุณเทื่อนี้พวกเขาจะบ่ลืมแล้วก็มีความหวังว่าจะกลับไปที่อเมริกาอีกอาจจะได้พ้อกันในในบางงานบางสิ่งบางอย่างโดย
ดีใจหลายน้องป้าอ่าทำเหมือนเฮ็ดให้ประเทศลาวมีชื่อเสียงเด้เนาะเอ่อดีใจหลายแล้วก็น้องก็ตั้งใจน้องเป็นคนแบบ ອ່າ ເປັນຄົນຮູ້ຄວາມ ແລ້ວກໍກະຕັນຍູ ນ້ອງປານະ ເຮັດໃຫ້ຜູ້ໃດເຫັນກໍຮັກລາວ
โอ้ยแม่เลยปลื้มใจแทนเลยขนลุกแทนเลยจริงๆวันนี้นะถ้าเกิดผมไม่ได้มานะผมเสียดายแน่ๆเลยอะ
ดีใจแม่น ອ່າ แม่น ทุกๆคนຮັກນ້ອງປາ ອ່າ ເພາະວ່ານ້ອງປາລາວກໍຄົນເມດຕາ ຄົນແບບ ຄົນແບບວ່າຄິດເຫັນຄົນອື່ນຫຼายกว่าตัวเองนะ ຮັກຄົນອື່ນ ແບບ ເອີ ຄົນຢູ່ໃກ້ແລ້ວກໍຈະຮູ້ສຶກແບບນັ້ນ
ເຈົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດໃນກັບສື່ຕ່างประเทศที่เอิ้นว่าเชื้อเชิญเฮาร่วมรายการร่วมสัมภาษณ์ร่วมไปถึงโฆษณารู้สึกว่าจะปังตั้งแต่เหยียบแผ่นดินอเมริกาเลย
แล้วผม
ໂດຍກໍຮູ້ສຶກດີໃຈ ຮູ້ສຶກດີໃຈທີ່ເພິ່ນກໍຈັບຕາມອງ ແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນການສຳພາດບອຕ່າງໆ ກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈ
น้องเนี่ยไปตอบคำถามอะไรอยู่ในห้องดำซึ่งคำถามอันนั้นณวันนั้นเนี่ยก็ทำให้น้องได้เข้าไปถึงรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับ โดยแล้วผมก็เชื่อว่า สิบหก คนสุดท้ายที่เข้ารอบไปเนี่ย Dark Room ห้องมืดอันน่ะน้องปาคงได้ตอบได้ดีมากๆเลย อยากได้คำตอบของน้องได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ອ່າ ນ້ອງຕອບເປັນພາສາລາວເນາະ
โดย
ອັນນ່າ ໃນມື້ຫ້ອງດຳນີ້ເພິ່ນກໍຈະຖາມເປັນ personal information ເພາະວ່າເວລາທີ່ເຮົາຂຽນ bio ของเฮา ข้อຂໍ້ມູນຂອງເຮົາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າຢາກທີ່ຈະໝັ້ນໃຈວ່າເຮົາເປັນຄົນຂຽນແທ້ບໍ່ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຖາມວ່າເປັນຫຍັງເຮົາຈຶ່ງຄິດແບບນີ້ ເປັນຫຍັງເຮົາຈຶ່ງຂຽນແບບນັ້ນລົງໄປ ເຊິ່ງເປັນການອະທິບາຍເພີ່ມເຕີມໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃຈ ແລະກໍເຫັນໃນມຸມມອງຂອງເຮົາໄດ້ກວ້າງຂຶ້ນ
ໂດຍນ້ອງຕອນນີ້ນ້ອງປາກໍຖືກຈາກຫຼາຍຄ້າຍເຂົ້າມາທາບທາມແລ້ວເນາະອ່າອາດຈະເປັນສະປອນເຊີໃຫຍ່ແດ່ແລ້ວກໍເປັນການສະແດງແດ່ອາດຈະມີຂ່າວດີໄດ້ເດີນທາງຕ່າງປະເທດ ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະອັນນີ້ເຮົາຍັງບໍ່ຮ້ອຍເປີເຊັນແຕ່ວ່າຫວັງວ່າອາດຈະມີຂ່າວດີແລະນອກຈາກນີ້ພວກເຮົາກໍຈະໄປເຄື່ອນໄຫວອ່າຕອບແທນສັงຄົມຕອບຕອບແທນສະປອນເຊີແລ້ວກໍເຮັດຫຼາຍໆຢ່າງເພື່ອສັງຄົມເພື່ອເຮັດເຮັດໃຫ້ອ່າ Miss Universe ຂອງພວກເຮົາຫັ້ນໄດ້ປະຕິບັດໜ້າທີ່ໃຫ້ໃຫ້ດີທີ່ສຸດໂດຍ
ພູມໃຈ ມັນມັນມັນບໍ່ແມ່ນແຄ່ຂອງຂວັນໃຫ້ກັບອົງກອນໃດອົງກອນໜຶ່ງ ຫຼືຕົວຂອງນ້ອງຄົນດຽວ ລາວເຮັດເພື່ອປະເທດຊາດ ລາວເຮັດເພື່ອສາຍສະພາຍລາວ ອ່າ ເຈນນີ້ເຊື່ອວ່າທຸກຄົນທົ່ວປະເທດລາວກໍໜ້າຈະພູມໃຈແລະກໍດີໃຈກັບການເປີດປະຕູໃຫ້ກັບປະເທດລາວໃນຄັ້ງນີ້ ເພາະວ່າມັນເປັນຄັ້ງແລກ ເປັນປີແລກຂອງເຮົາ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ປີ ສອງພັນສິບເຈັດ ເປັນຕົ້ນມາ ພວກເຮົາກໍມີເປົ້າໝາຍຕະຫຼອດເລີຍວ່າພວກເຮົາຢາກເປີດປະຕູໃຫ້ກັບປະເທດລາວ ຈົນຮອດມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ກະປາເຢງຊະລໍເປັນຄົນເປີດປະຕູໃຫ້ ລຸ້ນເອື້ອຍແຕ່ລະຄົນກໍຮູ້ສຶກດີໃຈແຮງ ໃນນາມເຈນນີ້ເປັນລຸ້ນເອື້ອຍກໍຮູ້ສຶກພູມພູມໃຈແຮງກັບນ້ອງສາວຄົນນີ້
What do you say to the young girl that they want to get their dreams like you on the world stage? What do you say?
I want to say that if you have a dream, chase your dream, make it come true. Don't just dream, but do it. And especially believe in your in yourself, because believe in yourself, believe in your guts is something that really important and you need to focus on. If you have dream, go for it.
ຢາກຂໍຂອບໃຈໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງຊາວລາວເຮົາທຸກໆຄົນເລີຍ ແລະກໍຂໍຂອບໃຈກອງເຊຍທຸກຄົນ ຖ້າບໍ່ມີທຸກຄົນຄອຍເຊຍ ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ປາກະຈະບໍ່ມາຮອດຈຸດໆນີ້ຄືກັນ ເພາະສະນັ້ນ ຂອບໃຈທີ່ທຸກຄົນມາຕ້ອນ ຂອບໃຈທີ່ທຸกคนເປັນກຳລັງໃຈ ຄອຍສົ່ງພະລັງບວກໃຫ້ກັບນ້ອງປາ ນ້ອງປາຈະເຮັດໃຫ້ດີແລ້ວກໍສູ້ຕໍ່ໄປ ເຖິງວ່າຈະຈົບໃນມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າຍັງເຫຼືອກິດຈະກຳຢ່າງອີກຫຼາຍໆຢ່າງໃນອະນາຄົດທີ່ນ້ອງປາຈະຕ້ອງໄດ້ເຮັດ ເພາະສະນັ້ນຢ່າລືມຕິດຕາມກັນຕໍ່ໄປເດີ້ ໂດຍອ່າການປະຕິບັດໜ້າທີ່ອ່າ Miss Universe ລາວຂອງນ້ອງເນາະກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດເຮັດວຽກເນາະເພື່ອຈະເປັນພວກງານພຣີເຊັນເຕີບໍອີຫຍັງຕ່າງໆ ຫຼືວ່າເປັນຄວາມຝັນຂອງນ້ອງເອງ ນ້ອງກໍຈະບໍ່ປະເຊັ່ນພວກອ່າໂຮງຮຽນບໍຫຼືວ່າສູນບໍຫຼືວ່າການສຶກສາການຮຽນຂອງນ້ອງ ນ້ອງກໍຈະບໍ່ປະເຊັ່ນດຽວກັນ ເຊິ່ງຈະມີກິດຈະກຳຫຼາຍຢ່າງ ມີແຕ່ທຸກຄົນສາມາດຕິດຕາມໄດ້ທາງ ເພຈ Miss Universe ລາວໄດ້ເລີຍ ຢາກຂໍຂອບໃຈມາຍັງພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ແລະກໍຊາວມົ້ງທຸກຄົນທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະບໍ່ວ່າຈະເປັນປະເທດຫວຽດນາມ ປະເທດຈີນ ປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາທຸກໆຄົນທີ່ຢູ່ທຸກແຈມຸມຂອງໂລກນີ້ເລີຍ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ຄອຍໂຫວດຄອຍກົດໄລກົດແຊໃຫ້ກັບນ້ອງປາເດີ້ ຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆ
ທ້າຍນີ້ເນາະແພນໃນນາມປະທານຂອງກອງປະກວດ Miss Universe ສອງພັນยี่สิบสอง ເນາະຢາກຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນເລີຍທີ່ລິເລີ່ມມານຳກັນເນາະໂດຍສະເພາະອ້າຍໂຈໂຈ້ເດີ້ທີ່ວ່າເມື່ອຍບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນຫຼາຍມື້ເລີຍ ເພື່ອເນລະມິດເວທີທີ່ແບບສຸດອະລັງການເລີຍ ແລ້ວກໍຂອບໃຈທີມງານທຸກຄົນທີ່ວ່າອ່າອົດຫຼັບອົດນອນແລ້ວກໍທຸ່ມເທທັງແຮງໃຈແຮງກາຍແລ້ວກໍເງິນຄຳຕ່າງໆ ຂອບໃຈແຟນຄລັບ ຂອບໃຈສະປອນເຊີ ຂອບໃຈທຸກແຮງເຊຍອີ່ຫຼີ ຂອບໃຈຈາກໃຈເນາະແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມອ່າ Miss Universe ຂອງພວກເຮົາຕິດຕາມນ້ອງປາໄປເລື້ອຍໆເດີ້ໃຫ້ກຳລັງໃຈເຊິ່ງກັນແລະກັນ
นี่คือเซอร์ไพรส์ฮะเป็นวันเกิดของท่านประธานนะครับ นี่นะฮะเป็นสิ่งที่เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะฮะ อยู่ที่อเมริกากันตลอดเวลาครับ แล้วเขาได้ฝ่าฟันกันมานะฮะ ถือเป็นเซอร์ไพรส์และเป็นความประทับใจเลยนะครับของทีมงานที่เขาไปอยู่กันมานะเกือบเดือนเลยครับที่อเมริกาครับ แล้วกลับมาพร้อมกับฉลอง นะเป็นความน่าประทับใจของทีมงานนะครับแล้วก็ผู้ร่วมกันไปที่อเมริกานะครับแล้ววันนี้เขาก็กลับมาครับแล้วก็สร้างความประทับใจนะครับกับท่านประธานนะฮะนั่นคือเป็นวันเกิดนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขนะที่ได้กลับบ้านนะฮะแล้วก็มีความสุขร่วมกันนั่นคือการผ่านสนามของการที่ใช้พลังใช้ความสามารถใช้ทุกอย่างนะครับที่เขาได้กลับมานะฮะและนี่คือวีรสตรีของสปปลาวเลยครับจริงแล้วผมจะติดตามตลอดเลยครับเพราะว่า น้องคงจะเปิดประตูโลกใบนี้ Force for Good สิ่งดีๆให้กับสังคม
แม่น
ให้กับประเทศลาว ให้กับ
โดย
เอเชีย ให้กับโลกใบนี้
ໂດย
จะติดตามผลงาน
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ກໍຂອບໃຈທາງ THAI LAO together ที่ว่า support น้องตลอด ทีมงานก็มีการได้เบิงได้เบิงทางอ้ายเฮ็ดข่าวให้ก็ขาดบ่ได้แม่นสื่อจากทางอ้ายที่ว่าเฮ็ดให้สังคมรู้จักน้องปาเพิ่มขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้น้องปาเพิ่นมีบทบาทในสังคม ต้องขอบใจหลายๆ
แล้วหลังจากนี้ก็คือ Force for Good นะฮะนั่นคือว่าหลังจากนี้เขาที่ได้รับรางวัลแล้วเนี่ยเขาก็จะได้กลับเข้ามานะฮะทำในสิ่งที่ดีเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติและโลกใบนี้ครับ
ให้น้องกล่าวเป็นภาษาม้งเลย โอเค
โอเค อ่าตอนนี้นะเจกุยมอละให้มัวลุงมองอยากกูสาวเจ้าละเจ้าเบจอเนี่ยจีกูที่นึงชาโซเล่นโซตูจีให้มองจีให้ลอnhớ trâu chế cầu tư lò của thầu cho nên là tàu vì nhau quân này ba à ba vô bù đâu cú ba sẽ bù đâu cú của thế này lò cho nó nó thia ở cho nó nên chắp lò nên nên à chia của cho nó tàu nè. Okay, and um, I want to say thank you so much for all of you who've been voting for me, rooting for me, and cheering for me. Thank you so much wherever you are. I want to say thank you very much for supporting me.
เธอกับฉัน แค่มองตากันก็เข้าใจ จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริงใจไม่เคยเปลี่ยน โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ชาชาดาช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 าดาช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 าดาชาชาชาดา。